เป็นหนี้ตั้งแต่วัยรุ่นจนใกล้จะเกษียณอยู่แล้ว แต่หนี้ก็ยังไม่หมด คงเป็นเรื่องที่หลายคนนะคะกำลังกลุ้มใจและเครียดมากใช่ไหมคะ เพราะแม้แต่ข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยังบอกไว้ค่ะว่า คนไทยเป็นหนี้มากขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็นานขึ้น และคนใกล้วัยเกษียณคือหนึ่งในสามของกลุ่มคนที่มีสุขภาพทางการเงินน่าเป็นห่วง และนับวันจะเป็นหนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ ส่วนอีกสองกลุ่มก็คือคนกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาท และกลุ่มเด็กจบใหม่ค่ะ ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนๆชาวสูงวัยและผู้ที่กำลังอยู่ในวัยใกล้เกษียณ คลิปนี้ค่ะเราจะมาแนะวิธีปลดหนี้จากบัตรเครดิต ซึ่งเป็นหนี้ที่ส่วนใหญ่เป็นกันมาก จนถึงวัยเกษียณแล้วก็ยังใช้หนี้ไม่หมดมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก่อนไปติดตามค่ะ ฝากท่านที่ชมผ่าน Facebook ช่วยกดไลค์กดแชร์ และท่านใดที่รับชมผ่าน YouTube นะคะ ฝากกด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เราเป็นหนึ่งในคนไทยที่มีหนี้มากขึ้น เร็วขึ้น และนานขึ้นหรือเปล่าคะ ถ้าหากไม่อยากเป็นอย่างที่ว่านะคะ มาดูกันค่ะว่าเราจะมีวิธีการจัดการกับบัตรเครดิตสารพัดบัตรของเราอย่างไร ให้สามารถจ่ายหนี้ได้หมดในเร็ววัน อันดับแรกนะคะ ต้องตั้งสติ อย่าหนีปัญหา ให้ยอมรับสภาพ แล้วก็รวบรวมหนี้ที่มีอยู่นะคะว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะไปแก้ปัญหาเรื่องหนี้บัตรเครดิต เราต้องยอมรับเสียก่อนนะคะว่ารายได้ของเราในปัจจุบันไม่สามารถที่จะชำระหนี้บัตรเครดิตได้ ฉะนั้นค่ะ เราจะต้องกลับมาสำรวจอีกครั้งว่ายอดหนี้ของบัตรเครดิตที่เรามีทั้งหมดนั้นเท่าไหร่ เป็นหนี้บัตรเครดิตกี่ใบ อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วนะคะ เราจะไม่ทราบว่าปัญหาเราหนักหนาแค่ไหนค่ะ สอง จัดทำแผนการใช้จ่ายใหม่ทั้งหมด ประเมินความสามารถในการชำระหนี้ เมื่อเราทราบยอดหนี้ของเราทั้งหมดแล้วค่ะ เราจะต้องมาประเมินอีกครั้งว่ารายได้ในแต่ละเดือนเมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนแล้ว เรามีรายได้อยู่เท่าไหร่ และจะต้องมาวางแผนการเงินในแต่ละเดือนนั้นๆนะคะว่าเราจะต้องจ่ายอะไรเท่าไหร่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทาง ค่าอาหาร ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ และค่าใช้จ่ายอื่นๆทั้งหมดที่มีค่ะ หลังจากแจกแจงค่าใช้จ่ายดังกล่าวเสร็จแล้ว จะทำให้เราสามารถมองเห็นได้ว่าค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นมีอยู่ตรงไหนบ้าง ทำให้เราสามารถปรับลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงได้ เช่น การซื้อเสื้อผ้า ซึ่งส่วนใหญ่ก็เกินความจำเป็นก็อาจจะต้องลดลงมานะคะ นอกจากนี้ค่ะจะต้องลดพฤติกรรมประเภทของมันต้องมีต้องซื้อให้ได้ลงด้วยค่ะ ขณะเดียวกันในการวางแผนค่าใช้จ่ายนั้น ถ้าเราพบว่าเราสามารถนำทรัพย์สินบางอย่างที่ไม่จำเป็นออกมาขายได้ เพื่อนำเงินมาใช้หนี้ ซึ่งจะทำให้เราปลดหนี้ได้ไวขึ้น ถ้าโชคดีนะคะ อาจจะพอเหลือมีเงินเก็บในกรณีฉุกเฉินได้อีกก้อนหนึ่งด้วยค่ะ สาม ปิดบัตรเครดิตที่ไม่ใช้ พฤติกรรมที่ก่อปัญหาทำให้เกิดหนี้บัตรเครดิตอีกเรื่องนะคะ ก็คือการใช้บัตรเครดิตหลายๆใบ คือพอวงเงินของบัตรใบหนึ่งหมด ก็จะไปสมัครเปิดบัตรเครดิตอีกใบมาใช้ จนท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือหนี้ที่พอกพูน เหตุการณ์ทำนองนี้เนี่ยทำเอาหลายคนเป็นหนี้บัตรเครดิต ต้องเป็นทุกข์มามากแล้วนะคะ ฉะนั้นถ้าหากเรากำลังเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่แล้ว ควรที่จะปิดบัตรเครดิตที่ไม่ใช้งานเนี่ยลงซะ เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และยังทำให้เรารับรู้ด้วยว่าตัวเรานั้นพร้อมที่จะชำระหนี้บัตรเครดิตแล้วค่ะ สี่ ไม่ต้องอายที่จะเจรจากับสถาบันการเงินเจ้าของบัตรเครดิต ข้อนี้สำคัญมากนะคะ เพราะเมื่อเกิดหนี้บัตรเครดิตจนไม่สามารถที่จะจ่ายไหวแล้ว เราควรที่จะรีบติดต่อสถาบันการเงินเจ้าของบัตรเครดิตที่เราใช้งานอยู่ทันทีค่ะ เพื่อเจรจาหาแนวทางแล้วก็แบ่งเบาภาระหนี้ ซึ่งวิธีการนั้นสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการประนอมหนี้บัตรเครดิต ขอลดดอกเบี้ย ไปจนถึงการยืดระยะเวลาในการชำระหนี้ เพื่อให้เหมาะสมกับสถานะทางการเงินในปัจจุบันของเรานั่นเองค่ะ ไม่ควรอายในการที่จะเจรจากับสถาบันการเงินเจ้าของบัตรเครดิตนะคะ เพราะถ้าหากเราอายที่จะเจรจาแล้ว เมื่อเป็นคดีความถึงขั้นฟ้องร้อง ปัญหาที่ตามมาก็คืออาจจะทำให้เรายุ่งยากมากขึ้นไปอีกค่ะ ห้า ห้ามกู้เงินนอกระบบมาโปะหนี้บัตรเครดิต อันนี้เป็นอีกข้อที่สำคัญมากๆนะคะ หลายๆกรณีที่น่าเศร้าคือการกู้เงินเชื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินกู้นอกระบบมาจ่ายหนี้สินในการเป็นหนี้บัตรเครดิต จะทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเลวร้ายมากขึ้น อาจจะถึงขั้นหายนะก็ได้ค่ะ เนื่องจากดอกเบี้ยของเงินกู้นอกระบบนั้นสูงกว่าดอกเบี้ยของบัตรเครดิตเป็นอย่างมาก เพราะส่วนใหญ่แล้ววงเงินกู้นอกระบบมักจะคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นรายวัน ต่างกับดอกเบี้ยของบัตรเครดิตที่คิดเป็นรายปีนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คืออย่างที่กล่าวไปในข้อที่แล้วนะคะ นั่นคือการติดต่อเจรจากับสถาบันการเงินนั่นเองค่ะ หก เลิกจ่ายขั้นต่ำแล้วชีวิตจะดีขึ้นมาก หลังการเจรจากับสถาบันการเงินเจ้าของบัตรเครดิตแล้วนะคะ จะทำให้เราเนี่ยพอทราบได้ค่ะว่าต้องจ่ายเงินเพื่อชำระหนี้ในแต่ละเดือนเท่าไหร่ ซึ่งการที่จะปลดหนี้จากบัตรเครดิตได้นั้นนะคะ เราจะต้องจ่ายเงินให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และต้องเลิกพฤติกรรมการจ่ายเงินขั้นต่ำของวงเงินบัตรเครดิตค่ะ เนื่องจากการจ่ายขั้นต่ำนั้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการจ่ายแค่ดอกเบี้ย รวมถึงเงินต้นเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้นค่ะ ซึ่งดอกเบี้ยก็จะอยู่ราวประมาณ สิบหกถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และนั่นก็เป็นสาเหตุทำให้เราเป็นหนี้ก้อนโตนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วการใช้จ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตในแต่ละเดือน เราควรจะต้องชำระเงินคืนเต็มจำนวนที่เราใช้จ่ายไป และต้องจ่ายให้ตรงเวลาด้วยนะคะ จึงจะไม่เสียดอกเบี้ย แต่หากเราจ่ายเงินขั้นต่ำและจ่ายไม่ตรงเวลา ก็จะเสียทั้งดอกเบี้ย แล้วก็ยังมีค่าปรับค่าติดตามหนี้ กลายเป็นหนี้ก้อนโตจนเราจ่ายไม่ไหวค่ะ เจ็ด หาโอกาสดีๆจากการสร้างรายได้เพิ่มเติมเพื่อที่จะปลดหนี้ค่ะ ถ้าหากท่านต้องการที่จะปลดหนี้ให้ได้ไวมากขึ้น แค่ปรับลดค่าใช้จ่ายอาจไม่เพียงพอค่ะ เราอาจจะลองหาโอกาสดีๆนะคะ ในการสร้างรายได้เพิ่มเติมจากความสามารถที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นการขายอาหาร ขายของเล็กๆน้อยๆ การทำแบบนี้นะคะ นอกจากจะทำให้เรามีรายได้มากขึ้นมาปลดหนี้ อาจทำให้เรานั้นมีเงินเก็บมากขึ้นขณะเดียวกันค่ะ ยังทำให้เรานั้นค้นพบศักยภาพในตัวเองมากกว่าเดิม จากการฝึกทักษะใหม่ๆ เพื่อที่จะหารายได้เพิ่มเติมนั่นเองค่ะ แปด รวมหนี้บัตรเครดิตเป็นก้อนเดียว ด้วยการสมัครเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ บายแซมค่ะ ซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้กำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย คำแนะนำข้อนี้สำหรับคนที่มีรายได้ที่มีอายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี และเป็นหนี้เสียสารพัดบัตรแต่รวมแล้วไม่เกิน สอง ล้านบาท สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คลินิกแก้หนี้ ดอท คอม สะกดเป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ หรืออาจจะเข้าไปที่ Facebook คลินิกแก้หนี้ บายแซม หรือโทรสายด่วน หนึ่งสี่สี่สาม ก็ได้ค่ะ โดยผู้ที่ผ่านเข้าร่วมโครงการจะเสียดอกเบี้ยต่ำเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตลอดทั้งโครงการค่ะ และผ่อนได้นานสุดถึง สิบ ปี อาชีพไหนก็สามารถสมัครได้นะคะ ทั้งหมดที่ว่ามาอยากจะเน้นย้ำนะคะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของการปลดหนี้บัตรเครดิต นั่นคือการมีวินัยทางการเงินที่ดี ถ้าไม่อยากเป็นหนี้อีกครั้งนะคะ ต้องจำหลักการไว้ว่าต้องมีรายได้มากกว่ารายจ่าย เพราะการเป็นหนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่หากเป็นหนี้แล้วก็ควรจะมีวินัยในการใช้จ่ายเงินให้มากขึ้น และการแก้หนี้ที่ดีอาจจะไม่ใช่อยู่ที่การตั้งเป้าปลดหนี้ให้หมดเร็วที่สุดแต่เป็นการปลดหนี้ที่ยังให้ชีวิตเรานั้นสามารถก้าวเดินไปได้อย่างมั่นคง และไม่กลับมาเป็นหนี้ซ้ำค่ะ เชื่อว่าถ้าหากท่านทำตามข้อแนะนำทั้งหมดอย่างตั้งใจแล้วนะคะ จะทำให้หนี้บัตรเครดิตที่มีอยู่ค่อยๆหายไป และทำให้คุณกลับมามีความสุขจากการปลดหนี้ได้ เอาใจช่วยทุกท่านให้ฝ่าวิกฤตหนี้ในครั้งนี้ให้ได้ก่อนเกษียณนะคะ สวัสดีค่ะ